กราบสวัสดีนักลงทุนนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรายงานข่าวสารประจำค่ำคืนที่ 5 พฤษภาคมนะครับอย่าลืมนะครับคอร์สเรียนออนไลน์ครูเปานะครับท่านใดสนใจจะเรียนรู้ข่าวสารเพื่อการเทรด Forex นะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเรามีส่วนลดให้ทุกท่านนะครับในส่วนของตัวห้องซิกทองคำและสกุลเงินเหมือนกันค่าบริการเฉลี่ยเพียงวันละ 39 บาทเท่านั้นมีการไลฟ์สด 3 รอบต่อ 1 วันนะครับมีห้องไลน์ให้คุยกันด้วยนะครับผมใครไม่ชัวร์ตรงไหนทักมาถามได้เลยนะครับติดต่อที่ไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ Things Market เป็นโบรกเกอร์ที่ค่า spread ถูกไม่จำกัดในเรื่องของกลยุทธ์การเทรดอย่าลืมโบนัสการฝากเงิน 10% ถ้าเกิดท่านใดสนใจเรียนเชิญที่เพจ Things Market Thailand ได้เลยนะครับ สำหรับสถานการณ์ในค่ำคืนนี้นะครับนักลงทุนเดี๋ยวเราลองมาไล่เช็คกันนิดหนึ่งแล้วกันนะครับออสเตรเลียนิวซีแลนด์แคนาดายังคงอยู่ที่หน้าของตารางเหมือนเดิมเลยนะครับสืบเนื่องจากสถานะตลาดเนี่ยยังคงอยู่ทางฝั่งของตัว risk on นะครับดัชนีหุ้นยุโรปก็ยัง risk on เหมือนกันเขียวทั้งกระดานแล้วก็แน่นอนครับ 20:30 น.ในค่ำคืนนี้ตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยจะเปิดตัวเข้าสู่แดนบวกทั้งกระดานด้วยนะครับถามว่าเอ๊ะคุณวันนี้มันมีข่าวอะไรที่น่าสนใจหรือเปล่าคือตลอดทั้งวันเนี่ยมีความผันผวนอยู่จุดหนึ่งนะครับก็คือในส่วนของตัวยูโรตามในช่วงของตอนเย็นที่ผมได้รายงานให้ทุกท่านฟังไปแล้วนะครับก็คือในส่วนของข่าวที่ว่าศาลนะครับของทางเยอรมนีเนี่ยเขามีการยกฟ้องนะครับ ECB หรือว่าธนาคารกลางยุโรปนะครับในเรื่องของตัวนี้ครับก็คือเกิดจากพรรคการเมืองหนึ่งนะฮะที่เป็นกลุ่มอนุรักษ์นิยมเนี่ยแหละเขาไปยื่นฟ้องธนาคารกลางยุโรปนะครับต่อศาลเยอรมันว่าไอการใช้มาตรการ QE นะครับของ ECB เนี่ยนะครับผม คือมันจะต้องมีการนะครับผมซื้อหนี้นะฮะในปีนี้สูงถึง1ล้านล้านยูโรบางคนงงซื้อหนี้คืออะไรก็คือซื้อพวกในส่วนของตัวสินทรัพย์ต่างๆแหละครับคือในมุมมองของธนาคารกลางยุโรปเนี่ยเขาก็อยากจะมีโครงการหนึ่งออกมานะครับเพื่อเข้าไปซื้อในส่วนของพวกตราสารหนี้พวกนี้ครับซึ่งส่งผลให้นะครับในส่วนของตัวโปรแกรมตัวนี้อาจจะช่วยกระตุ้นในเรื่องของเศรษฐกิจตรงนี้ได้นะครับแต่ทีนี้แล้วเนี่ยทางศาลก็ได้มีการยกฟ้องนะฮะก็คือจะไม่มีการฟ้องกันแต่ให้ระยะเวลา ECB เนี่ย3เดือนนะครับคือคุณลองไปพิจารณากันมาแล้วกันว่าในส่วนของตัวโครงการตรงนี้นะครับมันเหมาะสมหรือเปล่า นะครับผมเพราะว่าตอนนี้โครงการ QE ของเขาเนี่ยทางศาลเนี่ยเขามองว่ามันไม่เหมาะสมนะฮะตามหลักกฎหมายของทางเยอรมันครับถ้าสมมติว่าสามารถแก้ไขหลักเกณฑ์ต่างๆได้แล้วเนี่ยก็จะสามารถอนุญาตนะครับให้ทางธนาคารกลางของเยอรมันเนี่ยกลับเข้าร่วมแผนการได้แต่ถ้าสมมติภายใน3เดือนนี้ไม่สามารถแก้ไขได้ก็แน่นอนนะครับว่าการในส่วนของทางธนาคารนะครับผมกลางเยอรมันเนี่ยก็อาจจะไม่สามารถที่จะเข้าร่วมมาตรการดังกล่าวได้ครับอันนี้เป็นคำพูดของทางศาลนะครับผมส่งมานะแล้วก็เป็นข้อมูลจากทาง สำนักข่าวนะครับข่าวหุ้นด้วยตัวนี้ครับผมเรามาดูกันต่อเพิ่มเติมนิดนึงครับมีข่าวอะไรที่ต้องคุยนะครับวันนี้อิตาลีนะครับนักลงทุนก็เริ่มทยอยกันกลับเข้าไปทำงานแล้วนะครับหลังจากที่ทางประเทศเนี่ยมีการผ่อนคลายมาตรการการล็อกดาวน์เมืองครับผม สถานการณ์นะครับเกี่ยวกับในเรื่องของตัวจีนกับอเมริกานะฮะในเรื่องของตัวการเจรจาการค้าในวันนี้ค่อนข้างที่จะเงียบนะครับคำว่าเงียบเนี่ยหมายถึงดีนะครับถ้าไม่งั้นเนี่ยเราคงไม่เห็นตัวของออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์อยู่ที่หน้าของตาราง ในส่วนของตัวราคาน้ำมันนะครับนักลงทุนมีการปรับตัวสูงขึ้นตลอดทั้งวันเลยนะครับหนุนให้กับตัวของแคนาดาด้วยสกุลเงินปอนด์ยังถือว่าค่อนข้างทรงตัวนะครับไม่ได้มีข่าวลบอะไรมากมายอย่างตัวเลข PMI ภาคบริการในวันนี้ฮะก็ถือว่าดีกว่าคาดการณ์นะครับอยู่ที่ระดับ 13.4 แล้วก็ดีกว่าก่อนหน้าด้วยซึ่งอยู่ในระดับที่ 12.3 ครับผมและนี่ก็คือสถานการณ์ทั้งหมดนะครับที่เราจะคุยกันในค่ำคืนนี้ถามว่าประเด็นในค่ำคืนนี้เนี่ยมีอะไรที่น่าจับตามองหรือเปล่านะครับคือผมไปได้ข่าวมาจาก ในส่วนของตัว ท่านหนึ่งนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดแหล่งอ้างอิงก่อนนะครับพอดีผมรีทวิตเตอร์เอาไว้อยู่ สักครู่นะครับผมเขาบอกว่าในวันนี้นะครับผมเดี๋ยวจะมีการคุยกันนะครับผมของทาง กรรมาธิการของ European Central Bank นะครับก็คือ ECB นะฮะที่จะคุยกันเกี่ยวกับในเรื่องของตัวนี้แหละครับปัญหาตัวนี้เลยที่ว่าหลังจากที่ศาลตัดสินแล้วเนี่ยนะฮะจะเอายังไงกันต่อไปดีนะครับแต่ยังไม่มีการระบุระยะเวลานะครับนักลงทุนว่าจะคุยกันเมื่อไหร่ยังไงก็อาจจะเป็นค่ำคืนนี้ก็ขอให้ระมัดระวังแล้วกันนะครับในส่วนของตัวผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นได้กับในส่วนของตัวสกุลเงินยูโรครับ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปนะฮะเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันในวันพรุ่งนี้อีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับ